คุณกำลังมองหาการซื้อขายรหัสที่ถูกต้อง หรือการฝากช่องขายของ การฝากขายรหัสทางช่องของพี่ฮันแน่เฮ้ย channel นี้เลยพี่เฟรมไงอี
Easy go.
เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel พี่เฟรมอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาโดยที่ไม่มีอะไรที่จะเป็นมือเปล่ากันสำหรับ user ทุกท่านอีกครั้งนะครับนะมาตามคำขอตามคำเรียกร้องของการซื้อขายรหัสที่ปลอดภัยและไว้ใจได้เลยกับพี่ฮันแน่มีมิบขมิบ <laughs> เอาฉายานี้ก็เป็นไอเฮียปิ่นตั้งให้นะ user นะเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมี ID สะอาดกันอีกแล้วนะครับ ID ที่น่าจะปลอดภัยนะครับผมซื้อผ่านโดยพี่เฟรมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มี ID 3 ดอก 3 จุดนะครับจาก น้องอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้นะครับผมนะก็เป็น ID 3 ดอก 3 จุดนะครับผมนะเป็น ID ที่สะอาดนะรับรองรับประกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับอยากรู้ใช่ไหม ID นี้ขายเท่าไหร่ ID นี้นะครับขายอยู่ที่ราคา1,300 บาทนะครับผมนะ ID 1,300 บาทมีอะไรบ้างในกระเป๋าสัมภาระนะครับนะ ดูจงดู เอาละครับเริ่มต้นด้วยนะครับนะปืนธรรมดา กับเงิน cash อีก 38,000 เอ้ย 34,000นะครับผมแล้วก็เอ้ย 30,000 point 34,000 point แล้วก็ 7,000 เอ้ย700 cash นะครับผมนะแล้วก็ พวกของนะก็จะมี AUG 11 วันนะครับผมแล้วก็มีปืนธรรมดา 1 วัน 4 วัน 1 วัน 2 วัน 2 วันแล้วก็เป็น ARC นะครับ ARC GRS 22 วัน แล้วก็เป็น PBIC 2013 7 วัน ARC จุก ทาจุกก็ได้ ทาปืนทา 37 วัน แล้วก็เป็น ARC ตัวนี้ 1 ชั่วโมง 12 13 ชั่วโมงเหรอวะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยครับแล้วก็ปี PBIC 2014 นะครับทั้งหมด 15 วัน แล้วก็อันนี้ 1 วัน อันนี้ 15 วัน 1 วัน 1 วัน 2 วันนะครับผมแล้วก็มีปืนมีคิดปิดคิดซื้อนะครับ แล้วก็ P90 10 วันคิด GRS อีก 25 วันนะครับ แล้วก็นี่คิดบลู16 วันครับผมนะตามด้วย OA ธรรมดาแล้วก็พวกปืน 1 วัน 1 วัน 14 วัน แล้วก็นี้เหลือ 15 ชั่วโมงหมดแล้วนะครับ นี่ก็อีก 1 ชั่วโมงอีก 1 วันอีก 3 วัน 1 วัน 1 วัน 7 วัน ส่วนสไนก็มีอะไรบ้างสไนก็มีนี่ 1 วัน มี L ดำ8วัน อันนี้ 1 วัน 1 วัน 22 วันครับผมนะ M200 แล้วก็ปืนอันนี้เหมือน SF เลย 17 วัน M200 เจ้าตัวนี้ก็อีก 7 วันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้อีก 4 วัน ตามด้วยตัวนี้อีก 1 วัน ส่วนลูกซองก็มี 7 วัน 15 วัน 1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  วัน ก็หมดแล้วครับผม ส่วนมีดล่ะ มีดก็มีอย่างละ 1 วันนะครับนะ 1 วันหมดเลยนะ 1 วัน 1 วัน 7 วัน นี่ อันนี้ 1 วัน แล้วก็อันนี้ 15 วันครับผมนะ มีด เขาเรียกว่าอะไร มีดกระดูกแดงเหรอ15 วัน แล้วก็มีกระดูกอันนี้อีก 15 วัน ตามด้วยหมัดฟักทองแล้วก็ระเบิด หมดแล้วครับผมนะ ส่วนไปเป็นตัวละครเราก็ มีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะเราไม่ต้องสนใจหรอกนี่ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าศีรษะนะครับนะ มีเบเล่ทุกใบมีเบเล่ทุกใบ user คิดได้แล้วว่าฉายาจะครบไหมนะครับ ส่วนหน้ากาก นะครับก็มี 1 วัน 1 วัน โอ้โห 2 วัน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  30 วันครับนะยังมีอันนี้ 30 วัน หน้ากากการีน่า 30 วันนะครับ ที่เยอะสุดนะแล้วก็ส่วน item ก็เหลือ 13 ชั่วโมงบ้าง 7 วัน 7 วัน 7 วัน 3 ชั่วโมง 7 วัน 1 ชิ้น ก็นะครับก็ส่วนเจ้าตัวนี้นะ item อาจจะน้อยนะครับผมนะขายอยู่ในราคา 1,300 บาทนะครับผมนะส่วน point ก็มีอยู่ 34,000 แล้วก็ cash อีก 700นะครับนะแล้วก็ทุกท่านอาจงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมของน้อยทำไมขายตั้ง 1,300เรามาดูครับนะน้องเขาบอกว่าหนักที่ฉายาเพราะว่าฉายาเขาครบเขาเลยขายในราคา 1,300 บาทนะครับผมหากใครสนใจเนี่ยให้ติดต่อมาทางเฟซของพี่ฮันแน่นะครับผมนะ ให้ติดต่อทางเฟซพี่ฮันแน่ทางเดียวนะครับแล้วบอกไว้เลยนะครับสำหรับคนที่มาขายของใต้คลิปหรือว่าอะไรแล้ว user ไปซื้อโดนเกรียนผมไม่ช่วยนะครับนะผมไม่อาจจะช่วยได้นะครับ user บอกไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็นะครับนะก็สมมติใครจะซื้อหรือใครจะฝากขายก็นะติดต่อทางเฟซพี่อย่างเดียวนะครับไม่งั้นไปติดต่อในเพจพี่นะ แล้วส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ 1,300 บาทนะครับอย่าลืมติดต่อพี่ฮันแน่มาส่วน clan เดี๋ยวผมไปดู clan ก่อน ตอนนี้เขาอยู่ clan อะไรไม่รู้เนี่ย ที่มอซีเลอร์อะไรไม่รู้นะ clan ใครไม่รู้ครับผมเป็นหัวหน้า clan ด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ไงซื้อตัวนี้ได้หัว clan ไปเลยอะ user ฟรีๆ ของจริงวะล่ะของจริงวะล่ะ ไปคุณผู้ชมแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับราคา 1,300 บาทหากใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์หากใครอยากติดต่อได้รหัสอะไรก็ติดต่อกันเข้ามาครับวันนี้อาจจะเป็นรหัสเดียวก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มี 2-3 รหัสเลยนะครับรหัสได้สูบฝากกันมาเยอะไหนว่าใครจะได้รหัสฮอนรหัสฟีฟ่ามีเยอะมากมายครับไก่กรองรอสักครู่เดี๋ยวจัดให้แน่นอนไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
และนี่ก็คือคลิปของพี่เฟรมหากใครชื่นชอบผลงานของพี่เฟรมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ